เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอน เวลาทำ ทำบุญทำทานแบบผิดๆ ทำทั้งชีวิต ก็ไม่ได้บุญ พระอาจารย์สมภพแนะนำ วิธีทำบุญทำทานที่ถูกต้อง สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง การทำบุญทำทานเรื่องง่ายๆที่พวกเราทุกคน คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แล้วบางท่านก็อาจจะทำอยู่เป็นประจำ แต่รู้หรือไม่ว่าการให้ทานนั้น ไม่ใช่ว่า ทุกอย่างจะได้บุญเหมือนกันทั้งหมด บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นบุญ ก็อาจจะไม่ใช่บุญอย่างที่เราคิดก็ได้ ซึ่งที่หลายคนยังทำผิดกันอยู่ ซึ่งถ้าทำไม่ถูกต้องหรือไม่เข้าใจ ต่อให้ทำยังไง ก็ไม่ได้บุญ สิ่งที่จะช่วยให้ได้บุญจริงๆ การทำบุญทำทาน ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ต้องทำบุญทำทานแบบไหน ทำอย่างไร สำหรับท่านที่รู้ว่า ตัวเองยังทำผิดอยู่ ก็ให้เปลี่ยนวิธี ทำบุญใหม่เสียตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อไม่ให้การทำบุญทำทานของเรานั้นสูญเปล่าไปเฉยๆ แล้วทำบุญทำทานอย่างไร จะได้มีอานิสงส์จากการทำทานได้อย่างครบถ้วนเต็มที่ และช่วยส่งผลให้กับชีวิตของเราในภายภาคหน้า มีแต่ความสะดวกสบาย มีแต่คนรักคนเมตตา ไม่ต้องมาทุกข์ยากลำบาก เวลาทำวันนี้เรามาฟัง พระอาจารย์สมภพ โชติปัญโย แห่งวัดไตรสิกขาทะลามนตาราม จังหวัดสกลนคร แสดงพระธรรมเทศนาแนะนำ วิธีทำบุญทำทานที่ถูกต้อง หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาฟังพร้อมกันนะครับ
วันนี้อาตมาคิดว่าอยากจะพูดในเรื่อง การให้ทาน กับท่านสาธุชนทั้งหลายทานทานทานนี่มันเป็นหญ้าปากคอก ท่านทั้งหลายจะตกใจว่าเอ๊ะ ได้ฟังพระทีไรแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องการให้ทาน แต่พอตนเองแล้วไม่เห็นจะทาน คิดไปนั่นเลย ท่านทั้งหลายจะได้ยินบ่อยๆว่า เวลาพระท่านเทศน์ท่านสอน ท่านก็มักจะพูดถึงทานศีลภาวนาสำหรับญาติโยม ศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นพาหนะสำหรับที่จะ ขี่ไปถ้าเปรียบเหมือนชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางนี้ถ้ามีพาหนะขี่ไปอย่างรวดเร็วสะดวกสบายมันก็เป็นการเดินทางที่ดีที่งามมากแหละ ดีกว่าเดินดีกว่าความเดือดร้อนวุ่นวาย แต่ขี่เกวียนก็ยังไม่ดีเท่าขี่รถขี่รถธรรมดาก็ยังไม่ดีเท่าขี่อยู่ในถนนลาดยางแต่ถนนลาดยางรถธรรมดายังไม่ดีเท่ากับมันติดแอร์อะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็ดีขึ้นไปเป็นลำดับ เพราะนั้น ถ้าชีวิตเปรียบเหมือนการเดินทางที่เราเคยได้ยินว่าชีวิตคือการเดินทาง ความจริงก็เดินทางเรื่อยๆเดินจากเกิดสู่เจ็บไข้สู่แก่สู่ตาย สถานีของชีวิตเริ่มจากการเกิดก็สู่ความแก่เปลี่ยนแปลงไปและสู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยสู่ความตาย เมื่อตายแล้วไม่ใช่ว่ามันสิ้นสุดลงเพียงแค่นั้นมันก็ยังต้องเดินต่อไปในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี้ ใครจะปฏิเสธไม่ยอมรับรู้ก็ตามว่าชาติหน้าไม่มีดอกตายแล้วก็แล้วไป โอเคนั่นก็เป็นเพียงความเห็นความความเข้าใจแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นดังที่เราคิดดังที่เราเข้าใจมันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน แต่ทีนี้ถ้าใครจะเชื่อว่าเออเมื่อวานนี้ยังมี พรุ่งนี้ก็มี เมื่อวานก็คงเหมือนชาติก่อนพรุ่งนี้ก็คงเหมือนชาติหน้าวันนี้ก็คงเหมือนชาตินี้ พรุ่งนี้เราก็ยังมองไม่เห็น ว่าจะมาถึงแต่เราก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้มีแน่นอน เพราะวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ ก็คือวันนี้ ของเมื่อวาน <laughs> ฟังให้ดี เมื่อคิดอย่างนี้ก็ลองเปรียบเทียบระยะสั้นระยะยาวของการเกิดมา เรื่องของเมื่อวานก็ผ่านไปแล้วเราก็จำได้ว่าเมื่อวานมี แต่เราก็ไม่สามารถจะเอาเมื่อวานนี้มาวางไว้ตรงหน้าให้ใครต่อใครเห็น พรุ่งนี้มาไม่ถึงไม่มีใครเห็นวันพรุ่งนี้แต่ทุกคนก็เชื่อว่าวันพรุ่งนี้มี เพราะว่า วันนี้มันก็เป็นวันพรุ่งนี้ของเมื่อวานอยู่ดีๆเพราะนั้นชาตินี้ก็คือชาติหน้าของชาติก่อน ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องหาเปรียบเทียบว่าชีวิตคือการเดินทางจริงๆนะชีวิตนี้คือการเดินทาง พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่ามรณะธัมโมหิชีวิเต ความตายซ่อนอยู่ในชีวิตนี้แล้ว เมื่อเกิดมาก็มีความตายซ่อนอยู่ ในขณะเดียวกันชีวิตะธัมโมหิมรเน ชีวิตก็ซ่อนอยู่ในความตาย เหมือนเมล็ดพืชตายหล่นจากต้นมันมันก็มีชีวิตซ่อนอยู่ในเมล็ดเพื่อจะไปเกิด ด้วยเหตุนั้น ท่านอย่าเพิ่งกระยะแขยงอย่าเพิ่งรำคาญใจถ้าอาตมาจะพูดในเรื่องการให้ทาน การให้ทานท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ว่าโอ้พูดขึ้นมาก็มีแต่ทานพระในพูดอะไรก็มีแต่ทานทานทาน ยังไม่ได้ขอท่าน <laughs> ไม่ได้เผยแผ่ไม่ได้เรียอะไรอะไรท่านเพียงแต่จะพูดถึงเรื่องทาน ท่านอาจจะเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจก็ได้เพราะ คำว่าทานทานทานนี้เกิดมาแล้วก็ได้ยินจากพ่อจากแม่จากใครต่อใคร ว่าทานก็คือเอาสิ่งของไปถวายพระสงฆ์องค์เจ้า นั้นมันแคบไป ทานนั้นแปลว่าให้แปลว่าให้ ให้อะไรก็ตาม ให้ธรรมดาให้สิ่งให้ของเราที่มีอยู่เพื่ออนุเคราะห์กันก็เป็นทาน สูงขึ้นมาให้สิ่งที่ไม่เป็นสิ่งเป็นของ ก็เป็นทาน ทานอะไร อย่างเวลาโกรธใครมาสักคนหนึ่ง เราให้ทานโดยให้อภัย เขาไม่ต้องกลัวเราเลยกับความโกรธของเราละเลิกล้างกันไป ยอมไม่ต้องมีความผิดความชอบอะไรกันละเรา ให้มันเสร็จกันไปนี่ก็คือการให้ ให้ให้มันยุติลงไป มันสูงมากนะ ตลอดถึง การให้คำแนะนำพร่ำสอนในสิ่งที่ถูกที่ ชอบให้ปัญญาในการดำเนินชีวิต ที่อาตมากำลังพูดอยู่ในนี้ก็เป็นการให้ ให้ธรรมะเป็นทานให้ดวงตาให้ความรู้ให้ความเข้าใจ เพื่อจะได้นำไปประพฤติไปปฏิบัติจะได้ถอนตนออกจากห่วงแห่งปัญหาของชีวิตชีวิตที่มีปัญหาสังคมที่มีปัญหาประเทศชาติเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่ใช่ทุกคนอยากจะสร้างปัญหาแต่ที่ทำไปนั้นเพราะความไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นเอง ปาปานิกัมมานิกโรติโมหะพระพุทธเจ้าว่า คนทำบาปคนทำชั่วคนก่อสร้างปัญหาให้แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมนั้น เพราะความไม่รู้ อืมปามกัมมานิปาปานิกโรติโมหะทำบาปเพราะความไม่รู้ทำบาปเพราะความโง่ถ้าจะว่าโง่ก็จะโกรธ ก็เลยบอกว่าทำบาปเพราะความโง่นะ ขอให้เข้าใจตั้งแต่ว่าเราคนเราทำบาปเพราะความโง่เพราะความไม่เข้าใจถ้าเข้าใจแล้วมันไม่ต้องทำมันก็จะต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่จะไม่มีปัญหาที่จะเกื้อกูลแก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่บ้านเมือง เพราะฉะนั้นการให้ให้ให้คนทั้งหลายได้เข้าใจเนี่ย ในสิ่งที่ถูกที่ต้องนั้นไปแจกปัญญาแจกหูแจกตาให้เขาเข้าใจรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อันไหนควรละอันไหนควรเจริญอันไหนควรจะทำให้เกิดให้มีขึ้น นั่นเป็นการให้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ธรรมคืออะไรก็ซอยลงไปคือความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ บอกความจริงสิ่งที่คนทั้งหลายจะต้องรู้ ธรรมะคือความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำบอกความถูกต้องสิ่งที่เขาจะต้องกระทำลงไปเพื่อจะไม่มีทุกข์เพื่อจะไม่มีปัญหาให้มันมีสิ่งที่ดีที่งามขึ้นมา อย่างนี้แหละ เรียกว่า ให้เหมือนกันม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 ันสูงไปสูงไปโดยลำดับ เพราะนั้น เราทั้งหลายมักจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เวลาบอกคนอื่นมีแต่ทานศีลภาวนาพอกลับมาหาตนเองไม่เคยพูดถึงทาน สิกขาของภิกษุมีสามอย่างศีลสมาธิปัญญาว่าเข้าไปเลย สิ่งที่จะต้องศึกษาสิ่งที่ต้องประพฤติสิ่งที่ต้องกระทำของพระมีสามอย่างคือศีลความสำรวมกายวาจา สมาธิฝึกฝนจิตใจให้มันตั้งมั่นให้มันมีคุณภาพสมรรถภาพประสิทธิภาพสะอาด สงบ ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารนั้นมันสว่างไสวประจักษ์แจ้งเป็นอริยปัญญา ปัญญาเห็นอยู่ซึ่งความเกิดความดับยันประเสริฐถอนตนออกจากสิ่งเหล่านั้นจนชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบเรียกว่าปัญญา ก็จะเห็นว่าเรื่องของพระทำไมไม่มีเรื่องทานเลยเริ่มต้นโดยศีลสมาธิปัญญาพอหันมาสู่โยมก็เริ่มต้นโดยทานศีล ภาวนา ความจริงมันก็คือคือกันนั่นแหละ ของโยมให้ทานแล้วก็มาสู่ศีลสู่ปัญญาสู่ภาวนาภาวนานี่ก็เพื่อให้มันเกิดปัญญานั่นเองภาวนาก็คือการฝึกฝนอบรม คือการพัฒนาคือการ development development ภาษาฝรั่งก็ว่า development นั่นแหละคือการพัฒนาคือการภาวนา ภาวิตากายภาวิตาศีลภาวิตาจิตภาวิตาปัญญาภาวนาทางกายภาวนาทางศีลภาวนาทางจิตภาวนาทางปัญญา นี่ยังไม่เข้าใจต้องมาแปลเป็นภาษาไทยว่าพัฒนากายให้มันดีพัฒนาศีลที่จะเกี่ยวข้องกับสังคมบ้านเมืองให้มันดีไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่สร้างปัญหาไม่ขัดแย้ง พัฒนาใจตนเองให้ดีๆเมื่อถูกสิ่งภายนอกมากระทบกระเทือนให้เกิดความทุกข์ก็พัฒนาจิต ให้จิตที่สะอาดสว่างสวัยสงบร่มเย็นอยู่จนไม่สามารถจะทุกข์จะร้อนมีแต่ความสงบเย็นแสนใจเย็นไม่มีความทุกข์ พัฒนาปัญญาให้ประจักษ์แจ้งสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงขึ้นไปอย่างนี้ เรียกว่าภาวนาภาษาภาวะภาวิตกายภาวิตศีลภาวิต จิตภาวิตปัญญาบางทีก็ว่า กายภาวิตาหรือว่ากายภาวนาจิตตภาวนา ศีลภาวนา ปัญญาภาวนาภาวิตกายภาวิตศีลภาวิตจิตภาวิตปัญญา มันก็อันเดียวกันแหละกับศีลสมาธิปัญญาของพระ ทีนี้พระทำไมจึงไม่พูดถึงเรื่องทาน เพราะพระท่านได้ให้ทานสิ่งที่หยาบหยาบมาแล้ว ท่านก็มีเหมือนกันที่นี่ พอมาถึงปัญญายิ่งละเอียดมีปัญญาเท่าไหร่ยิ่งให้ทานที่ละเอียดมาก สิ่งที่ให้ทานได้อย่างละเอียดนั้นต้องมีปัญญาอย่างสูงจึงทานเป็น เพราะนั้นพระท่านก็ให้ทานแล้วท่านจึงมาบวชได้ทานลูกทานเมียทานครอบทานก็คือให้ออกไปให้ออกไป อย่างอาตมาที่กำลังพูดอยู่นี่ก็ให้ทานลูกให้ทานเมียจึงมาบวชได้ให้ทาน ความสุขความสบายแบบโลกโลกหมายว่าให้ออกไป ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาเป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่ในท้องไม่อยากจะมีลูกไม่อยากจะมีเมียไม่ข้องเกี่ยว กับเรื่องกิเลสตัณหาไม่ใช่ มีกิเลสตัณหาเหมือนกันคนไม่มีกิเลสตัณหาไม่มาบวชเป็นพระอรหันต์อยู่ในบ้านหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ผู้ที่บวชก็คือผู้ที่ให้ทานมาอย่างสูงแล้วจึงสามารถจะบวชได้ ให้ทานนี้ถ้ามีเมียอยู่จึงจะบวชได้ ให้ทานลูกให้ทานครอบครัวคือไม่เกี่ยวข้องแล้วเอาแล้วแต่เขาจะเป็นไปอย่างเนี้ยอย่างอาตมาก็ให้ทาน ทานเมียแล้วทานลูกแล้วจึงมาบวชเป็นพอห่างบ่บานเนี่ยอาจารย์สมภพปัจจุบัน ไม่ใช่อย่างนั้น หมายความไม่เอา ไม่ บ่เอาบ่เอาการไม่เอานั่นก็คือการให้ทาน คือการให้ทานทานตัวบ่เอา ทานล่วงหน้าเลยเกิดมาเนี่ยก็สิมีอยู่ดอกสายเม่งสายแม่ง ไม่ห่างนั่งหมายขี้หลายถ่ายเป้ก็สิบ่พอเอาได้เนี่ยบ่ว่าจะคน คันสิอยากได้น้ำเพิ่นว่า แต่ว่าให้ทานซะแล้วจิตใจมอบมอบมอบสิ่งเหล่านี้แม้จะอยากได้ก็ไม่เอา พูดถึงตรงนี้นึกถึงตอนเป็นฆราวาสอาตมานี่เป็นฆราวาส ไปทำงานทำการ สมัยเป็นฆราวาสนะแค่ทำงานทำการ เป็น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 ผู้รับเหมาก็เคยเป็น รับเหมาสั่งถนนหนทางซื้อรถแทรกเตอร์ซื้อ พวกรถดำ บางทีก็ซื้อรถไถ ก่อนก่อนโน้นนะ แล้วก็ไปทำงาน ไปบ้านไหนมันก็ไปพบผู้หญิงเพราะเราก็เป็นหนุ่มไม่มีเมีย พอทำงานทำการเสร็จอาตมาก็นอนอ่านหนังสือธรรมะ ว่างๆก็หลบ สังคมเจริญสมาธิภาวนาก่อนนอน ก็ไม่ค่อยไปข้องแวะกับผู้หญิงเท่าไหร่ ทีนี้พวกผู้หญิงเขาก็แซว <laughs> โอ้ยจะเป็นเล่าองค์ได้ตาเนี่ยว่าซั่น ก็ไปถามชาวบ้านว่าเรามีเมียอยู่บ่บ่ผู้ใดก็บอกว่าไม่มี ถามลูกน้องที่เป็นลูกน้องขับรถให้ขับรถแทรกเตอร์ขับรถสิบล้อเขาถามว่า หัวหน้าเนี่ย เจ้านายหมู่เจ้าเนี่ย ท่านมีเมียหรือยังเขาบอกว่าไม่มีอยู่คนเดียวไม่มีเมียหรอก แล้วทำไมจึงไม่ไปไปเที่ยวไม่ไปจีบผู้หญิงบอกภาษาลาวเขาว่าบ่เห็นเราไปคุยแสคุยสาว เราบ่มักว่า อาตมาไม่ไป ทีนี้ก็มีคนมาถามมาถามจริงๆเลยว่าเป็นหยังจึงบ่ไปเล่นแสเล่นสาวเจ้าบ่มักผู้ใดบ่เดียวนี้ว่าซั่น บอยก็แหงมักเลยเว้ยว่าสัตว์เป็นหยังสิบ่มัก เห็นผู้แสผู้สาวย่างมาผู้สีจบๆงามๆมักเด้ข่อยก็ได้ว่าสัตว์อ้าวมักคือบ่ไปเล่นเขาว่า ไปเล่นหยังตั้งแต่บ่ทันไปนี่ก็ยังมักเขาเกือบตาย ก็ย้อนแต่ไปเล่นว่าสิบ่ขึ้นฮอดเขาตายพ่อจะบ่มักพุ่นน่ะบ่ไปหัวมันดอกบอก ไปแล้วมันสิมักเขาซ้ำบ่ทันได้ไปแต่ก็ยังมักเกือบตาย ก็แต่ว่าพูดอย่างที่ ก็ยังเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตั้งแต่เป็นฆราวาสขนาดยังไม่เคยพูดกับเขามองเห็นใครก็ยังคิดรักคิดชอบเขา อย่าไปหาเขาเลยดีกว่าดีไม่ดีไม่ต้องมองเลย เห็นโอ้ผู้หญิงมาก็รักษาไว้ดีๆอย่ามอง ขนาดไม่มองมันยังอยากจะรักมองมันยังจะแอบไปรักไปชอบเขาอยู่ ขนาดไม่ไปพูดไปคุยนี่มันก็ยังจะชอบเขาอยู่มันจะไปหัวมันเลยดีกว่าถ้าไปแล้วมันยิ่งจะลำบากกว่านี้นึกอย่างนี้ ก็สำรวมพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเสตุฆาตทำลายสะพาน ไม่ให้มันมาต่อมาเชื่อมกันซะเลยสิ้นเรื่อง นี่ก็คือให้ทานเองเหมือนกัน ในที่สุดก็ มาบวชทานลูกทานเมียทานเมียแล้วก็ทานลูกห้วยบ่มีเมียออกลูกเองบ่ได้เด้เนาะ ก็เลยให้ทาน <laughs> ความจริงนั่นขี้ลายทายเปตรงนี้ก็สิ พอไรน้ำพลอยู่เด้อเกวยเนาะแม่ห่างนางใหม่ก็สิบ่พอเอาเป็นพอเป็นเมียได้บ่ แต่ว่าให้ทานแต่แล้วชาตินี้แม้อยากจะได้ใจจะขาดตายนางฟ้าแห่กันมาจากสวรรค์ขอทาน ขออภัย จิตใจนี้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสีย ถ้าเกิดได้ชาติใหม่มีจึงค่อยศึกมันชาติใหม่ชาตินี้ก็อยู่อย่างนี้ถ้ามีลูกมีเมียก็ขอทานมอบเวรเคนให้ใครอยากจะได้ก็เอาไปเถิดตายมีตายแนนนี่อย่างเนี้ย ทำไมจะหาว่าพระพระไม่ทาน เคยกินข้าว เคยกินข้าววันละสามหนวันละสิบหน อาตมาเป็นฆราวาสเคยสูบบุหรี่วันละสามซอง กินเหล้านี่ขวดละเป็นเจ็ดแปดพันเป็นหมื่นก็เคยซื้อกินเหล้าต่างประเทศไปเมืองไหนไปซื้อกินเมืองนั้น เก่งมาก เลิก ศึกษาธรรมะแล้วไม่กินหัวมัน เลิกสูบ โลภะโทสะโมหะมันลึกๆอยู่ในใจมันไม่มีตัวมีตนแล้วมันจะเลิกได้อย่างไร ขนาดบุหรี่ขนาดเหล้ามองเห็นเห็นอยู่ยังเลิกไม่ได้นี่จะเป็นเลิกสิ่งที่มองไม่มีตัวมีตนได้อย่างไร นึกต่อไปอีกว่าถ้าไม่ดีก็ให้มันตายเน่าเข้าลงไปเลยลงแดงตายไปเลย ไม่ดีให้มันตาย ถ้าไม่ตายให้มันเหลือไว้เป็นคนดีบูชาพระพุทธเจ้าตามหลังพระพุทธเจ้าเหล่าอริยสงฆ์ตามรอยของท่านประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาพระธรรมวินัย ช่วย พระพุทธศาสนาทรนังทรงไว้สันตนังสืบต่อวิธารนังปริกิตนังเผยแพร่ให้กว้างไกล ชีวิตฝากไว้พุทธัสสาหัสมิทาโสวะธัมมัสสาหัสมิทาโสวะสังฆัสสาหัสมิทาโสวะ เป็นทาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือชีวิตของข้าพเจ้า ว่าไปอย่างนี้อยู่ทุกวันตอนเย็นๆหลังจากนั้นก็พูดต่อไปว่าพุทธัสสาหังนิยาเทมิธัมมัสสาหังนิยาเทมิสังฆัสสาหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตตังจิตตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว พูดเฉยๆเหมือนโกหกหลอกลวงทรยศหักหลังต่อพระพุทธเจ้าต้องเอามันจริงๆในที่สุดก็ทาน สิ่งที่เคยสะดวกสบายเคยกินเหล้าเมายาทานเศร้าซะ เลิก เคยกินข้าววันละสิบหนอย่างยามได้กินยามนั่นเป็นคารวะ ขับรถไปในรถใต้เบาะมีแต่ของอยู่ของกินของแสบของนัวยัดเข้าตรงนั้น บวชประทานมันหมดเรื่องกิน มีมากแค่ไหนก็ตามใครมาถวายมากจนล้นศาลา กินวันละครั้งเดียว จับหุบพึกใส่หันสัมปปีหุบพึกใส่ในบาตรหันอัญญาพุนเชนะยาเป็นตัง บริโภคอาหารอันเจือปนกันไม่อาลัยยังอัตภาพให้เป็นไปกาเมสุอนเปคินันติไม่อาลัยในกามทั้งหลาย บริโภคอาหารเจือปนกันในภาชนะอันเดียวยังอัตภาพให้เป็นไปบ่หัวซานำเสพ กาเมสุอนเปคินันติแปลว่าบ่หัวซานำเสพ กินพอบ่ตายอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทาน ทานหอดแสบ แทนที่สิแสบ กินโลดจับยัดพึกสัน ไม่ออกพอออกเลี้ยวเบิ่งแม่นๆโอ้ยเสียดายที่เพราะว่า เฮ็ดมาอย่างดีกับหลอดซองเขาปุ่น แนวแสบแนวนัวแนวหวานแนวเข้มมาหุบผึกระบาดโอ้ยเสียดายดีบางคนคิดอย่างนี้มันสิแสบบ่ก็ยังว่าทานก็ยังว่าทาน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  หมอบเว้นเค้นให้เว้นคืนสู่ธรรมชาติความแสบความนัวพอบ่ตายนี่นะ บางคนยังกลัวไม่อร่อยอีกเอาน้ำปลาเอาซีอิ๊วใส่มานะอาจารย์นี่น้ำปลาปรุงปรุงเฮ็ดหยังล่ะมันเอามาแล้วก็ลงไปหอดท้องมันก็เศร้าตัวเศร้าแสบ มันแสบอยู่แต่ในคอครับ อันนี้คิดดีๆนะคือการให้ทานท่านทั้งหลาย แม้ว่าเราจะเอาเอาเอากินคนละแห่งคนละที่คนละถ้วยคนละชามมันก็ไปรวมกันในท้องอย่างเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นลาบเทาไม่ว่าจะเป็นข้าวหลอดซองข้าวปุ่น ของหวานของข้าวของขมของสมของเผ็ดของเค็ม ไปกองอ้วงหนวกอยู่ในท้อง บ่แม่นว่าในท้องเป็นหมองอ่องทองแอ่งแทงคือถาดหลุมอันนี้ใส่ลาบเท่าได้หมองนี่ หมองนี่ใส่ข้าวหลอดซองมอนหมองนี่ตำหุ่ง หมองนี่เป็นทอดปลา หมองนี่ข้าวเมา มันมันอยู่แต่มันก็ไปร่วมกันแอ่งแงะอยู่ในท้อง ไปนั่นก็ใส่มันเข้าไปซะเลยนี่คือการให้ทาน ทานความแซ่บทานความนัวทาน ออกไป ขอให้เข้าใจไม่พูดไปพูดมาในเวลามันจะหมดแล้วจะว่าอย่างไร ทานมีหลายระดับ ทานธรรมดาให้ข้าวของเงินทองปัจจัยที่ตนเองไม่เดือดร้อนเจียดส่วนเฟ้อส่วนเกินที่มีอยู่ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อสังคมบ้านเมืองประเทศชาติศาสนา เสียภาษีให้แก่สังคมบ้านเมืองช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยคนยากคนจน เราแข็งแข็งแรงก็ช่วยคนคนยากคนจนเนี่ยอาตมาก็ให้ทานพระสงฆ์เจ้าท่านให้ทานที่ละเอียดให้ทานยากๆก็ให้ เมื่อวานนี้ก็ขนไม้ไปนู่น ไปสร้างบ้านในคนตาบอด บ้านนามาโป้ อาตมาเอาหมดสงสารเห็นคนตาบอดก็นึกว่าชาติก่อนเราก็คงตาบอดเหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านว่า วัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี้ ไม่มีผู้ใดจะไม่เคยเป็นคนหูหนวกตาบอด ไม่มีผู้ใดจะไม่เคยเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ขัตติยราชไม่มีผู้ใดไม่เคยสวยไม่มีผู้ใดไม่เคยขี้เหร่วนเวียนกันอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านว่า เพราะนั้นเมื่อใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกขี้ถูกกุดทังกายวิปริตจิตวิปลาสเธอจะได้รังเกียจเดียดฉันรังเกียจละงอน พึงสรุปลงได้ว่าแม้เราเองก็เป็นเช่นนี้มาแล้วในอดีตชาติ เห็นพามหาศาลคือหบดีมหาศาลพระราชาผู้รุ่งเรืองด้วยโภคะในแว่นแคว้นมหาทวีปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือทิพสมบัติของเทวดาในไตรทศเธอจะได้ชื่นชมยินดีอนุโมทนาจะได้อ่อนซอนสะออนหลาย พึงสรุปลงได้ว่าแม้เราเองก็เคยเป็นเทวดามาแล้วเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินมาแล้วคือกันแต่ชาตินี้อาถกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมทำกรรมไว้ไม่ดีก็เลยมาทุกข์มายากซ้ำนี่ก็ยังดีกว่าตาบอดหูหนวก อาตมาก็สงสารอ้าวไปเทศ เอาเงินกันเทศซื้อ เครื่องอิเล็กโทรนให้พวกตาบอดไปหาอยู่หากินเอา เดี๋ยวก็มาไม่มีเสื้อมีผ้าไม่มีข้าวสารเอาขนให้จัดแจงแต่งให้ผัวไข้เมียป่วยลูกไม่สบายเข้าโรงเรียนไม่ได้รักษาช่วยเขา วันดีคืนดีบอกว่าไม่มีบ้านนอนพอจะอยู่ได้จะตกเคือนตายไม่มีฟ้าแอมไม่มีพื้นบางห้องขนไปทำให้เมื่อวานให้ทาน วันนี้อยากจะพูดเลยว่าการให้ทาน ทานอย่างไรที่การให้อย่างไรที่ไม่เป็นทาน ทานแปลว่าการให้แต่ให้ไม่เป็นทานก็มีนะท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่างเมื่อกี้ท่านได้ยินเสียงนกเสียงกามันเร่าร้องกันอยู่อย่างเนี้ย มันมาจากไหน นกเหล่านี้เขาขังไว้ พวกเจ้าของเขาขังไว้อาตมาก็ไปเทศให้ฟังเขาก็เอามาถวายอาตมาก็ปล่อยมันก็ร้องรำทำเพลงมันว่ามีบ่อนของขนังขอกข้าลักโยทางอิสระเสรีกล่อมเจียงใจเปิ่ม เสยสมเล่นแผ่นห้างเครื่องเปียกสกุณามวลแม่งสงบสนหมประทัมสัวสัวสั่นโซซัมซุ่มซัดสกุณาแนวนกหอกหอนเห็ดอม บุญกุศลสางยายไปปันทัวกันเด้อสัตว์สิ่งเขาขน้าเหนือให้อยู่เย็น เอาบุญเอากุศลแจกจ่ายยายปันสงสารมันเทศ วันก่อนไปที่บ้านแก่งนางอำเภอดงหลวงนุ่น ตำบลกกตูมไปอยู่ในป่ายี่สิบวันไปเห็นโยมขังนกกาเหว่าไปเห็นโยมขังนก เอี่ยงนกสาลิกาขุนทองไว้ก็ไปเทศให้โยมฟังโว้ยนกเขาเขาอยู่ตุ่มเงางวมควมทุกข์บองสิง่อยค่อนเงินค่อนคำ สี่บ่ลืมค่อนใหม่ ศาสนาเจ้าห้างมีดีได้เป็นอัมพาตนอนในห้องแอร์เอาผัวพูดไปพูดมาโยมก็เอามาถวายเอามาปล่อย นกยูงเดินเป็นฝูงๆนกกาเวานกเขาเป็นร้อยๆสนั่นหวั่นไหวเช้ามาต้องเตรียมไล่มัน มันมาจับบ่าจับหัวมาแย่งกินกับมือกับตีน นี่มันเรารักมัน มันก็เลยรักเราด้วย แต่ออกไปที่อื่นเดี๋ยวมันตาย แต่การให้อาหารแก่สัตว์เดรัจฉานเลี้ยงไว้เพื่อดูความสวยความงามเพื่อความสนุกสนาน พระพุทธเจ้าว่าการให้ชนิดนี้ไม่เป็นทานไม่เป็นบุญ ให้อาหารแก่สัตว์เลี้ยงเพื่อจะได้ เนื้อได้หนังได้นมของมันอย่างเลี้ยงงัวนมเลี้ยงงัวขุนเลี้ยงหมูไว้ฆ่ากินเลี้ยงปลา ซื้ออาหารดีๆมาให้มนุษย์อ้วนจะได้ขายค่าบริบุญพระพุทธเจ้าว่าเลี้ยงสมุนี ให้ทานอย่างนี้ไม่เป็นบุญ ให้ทานแก่สัตว์เลี้ยงเพื่อจะให้เฝ้าบ้านเลี้ยงสุนัขให้ทานวัตถุแก่ผู้อื่นเพราะความกลัว เช่นให้ทานแก่โจรให้แก่โจรโจรมาปล้นเอามามีเท่าไรเอามาให้หมดไม่ฉะนั้นตายว่าสันคนเนี่ยเขาว่าสันสันทอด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 บ่ได้บุญพ่อหน่อยพระพุทธเจ้าว่าให้ทานเนี่ยนะให้ด้วยความกลัว แต่ว่าพูดถึงเรื่องงานวัตถุแห่งการให้ทานให้ด้วยความรักให้ด้วยความกลัวให้ด้วยความโกรธให้ด้วยความ หลงก็มีมีโยมคนหนึ่งยาพอคนหนึ่งเราถามมาห่วยให้เนี่ยไดให้ด้วยความกลัวว่าสัน กลัวแล้วมันสิมาให้ทานได้บ่ห่วยเขาจะปล้นหัวเด้ เอาเงินมาได้บ่มาแล้วตายได้บ่สั่นมีตัวใดก็ขนให้ไปบ่ค้านอย่างนี้เรียกว่าให้ด้วยความกลัวบ่ได้บุญพระบาท ไม่ได้บุญสักหน่อยเลย ให้ด้วยความกลัวก็มีบ่สั่นกลัวแล้วจะให้ทานได้บ่ให้เลยแม่โกรธก็ได้ บ่ให้จึงได้เลยถือถงเวินจนมาแจกบ่จะเอาก็แจกมาแพ้อยู่ก็จับยัดใส่ถงมาแผ่เข้าไปเพราะว่าบางทีเอาซองมายัดให้ไม่อยากทานลำคาญก็ยัดใส่ไปว่าซั่นก็มาใกล้เยอะเครือไปไกลๆบ่อยากเห็นหน้าให้ทานแก้รำคาญให้ด้วยความโกรธจากสิได้บุญหรือบ่ได้แล้วนี่ก็ได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้สัตว์เลี้ยงเพื่อเอาเนื้อเอานมมันเนี่ยเลี้ยงไว้ได้ดีก็ไม่ได้บุญเหมือนกันไม่เป็นการให้ทาน ให้ด้วยความกลัวให้โจรผู้ร้ายให้วัตถุด้วยความรัก รักแบบใดปะเนี่ยให้เพื่อติดสินบนใต้โต๊ะเนื้อโต๊ะนะครับท่านเจ้านายนะครับห่อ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 นะอันนี้ดีนะห่อเจียนนะก็ยื่นให้ ให้ใต้โต๊ะซาห้าพันหกพันให้มันสะดวกสบายเอากัญชาออกง่ายๆเอาของหนีภาษีเถื่อนไปง่ายๆเจ้านายไม่ต้องว่าอะไรกินนำกันนะเรา อย่างนี้ไม่ถือว่าได้บุญบาปตูมซอยกันให้ประเทศชาติบ้านเมืองชิบหายวายบอดอย่างเนี้ย ไม่อาจจะสำเร็จประโยชน์ แต่ดีให้สิ่งที่ให้อย่างไม่อาจจะสำเร็จประโยชน์คนหนึ่งหิวเกือบตายให้กินข้าวสักคำ สักครึ่งคำเอาเพราะว่าตายกินซะมึงจะไม่เห็นเซมแลมแห้งตื่มอยากเข้าไปอีกวันให้อีหลีพ่อจะอิ่มก็บ่ได้ไม่จัดว่าเป็นทานพูดไปพูดมาเวลามันก็หมดขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ